องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม คือคำกล่าว สั่งสอนชาวพุทธทั่วไป พระสงฆ์ เราจงนบไหว้ พระสอนให้ เรารู้ชั่วดี ธรรมใด ท่านตรัสแล้วเหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม สัตว์โลกที่โศกสม ดับระทมด้วยพระธรรม ธรรมนั้น พวกท่านทั้งหลายจงเปล่งวาจาว่าสาธุสัตว์ สาธุ ภาวนา ดุสารนังคือพระ รัตนตรัย ธัมมังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ ที่จะได้ประกาศเทวดาบูชาฤกษ์ในการประกาศการกำหนดประเพณีงานประจำปีของวัดบางพลีใหญ่กลาง ในการถวายผ้าห่มองค์สมเด็จพระศากยมุนีศรีสุเมธบพิตร และห่มองค์พระมหาเจดีย์พิศาลวุฒิกิจมงคลมหาชนบูชิต และการร่วมกันสืบสานประเพณีลอยกระทง ขอให้การกิจทั้งหลาย จงได้ดำเนินไปด้วยดี ขอให้บังเกิดแต่ความมงคลและปราศจากอุปสรรคภยันตราย ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นจงได้รับแต่ความเป็นมงคลสมบูรณ์โสตถิผล และบันดาลดลให้ทุกสิ่งที่ท่านตั้งจิตคิดปรารถนา จงสมดังปรารถนาในเจตนานั้นด้วยทุกประการ ขอให้ท่านทุกคนที่ได้ร่วมอยู่ในมณฑลสถานพิธีนี้ จงได้บังเกิดเปิดบารมีให้เป็นที่รักของหมู่ปวงเทวดา อีกทั้งผู้คนตลอดจนถึงสมณะชีพราหมณ์ ให้ความรักความเอ็นดูอุปถัมภ์ดังบุตรธิดา ให้ยอยกให้ท่านเหล่านี้ทั้งหลายนั้น ได้มีความเจริญและรุ่งเรืองในชีวิต ปราศจากอุปสรรคปัญหา ขอให้จงได้สว่างวัฒนา ประดุจดังแสงประทีปที่ได้จุดบูชา ณ เบื้องหน้า ต่อเทพเทวาทุกพระองค์ ซึ่ง ณ กาลบัดนี้